สวัสดีค่ะเพื่อนๆของยายจ้า วันนี้ยายพาเพื่อนๆมาดู แม่เต่าจ้าเมื่อคืนหน้าบ้านยายน่ะ กลางถนนรถเหยียบตาย รถเหยียบตอนนั้นแต่ยังไม่ตายเนาะ พอดียายก็ พาเขาไปหาหมอสัตว์จ้ะหมอสัตว์เขาปิดร้านก่อน 3 ทุ่มก็เลยไปที่โรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลก็คนไข้ก็เยอะจ้ะ พอดีก็หน่วยกู้ภัย เอาผามาพันแผลให้แต่เขาก็ไม่ไหว รถกระบะนะเหยียบจ้ะ สงสารก็เลยพาไปหาหมอ พอดีก็ <coughs> เขาก็ ไม่มีการหายใจเลยจ้ะ สงสารมากจ้ะอุตส่าห์พาไปหาหมอเนาะ กระดองมันแตกหมดเลยค่ะแตกมันเป็นชิ้นๆแล้วก็ไอ้ที่เศษนั้นก็ไป จิ้มไอ้ตรง เครื่องในเขา อุตส่าห์จะช่วยชีวิตเขาเนาะ แต่ก็อาการสาหัสมากจ้ะ สงสารมากค่ะ สู่อุตส่าห์ขับรถไปตอนกลางคืน หมอสัตว์เขาก็ปิดก่อนมัน 3 ทุ่มกว่าค่ะ ตัวใหญ่มาก เพื่อนๆของยาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ ลูกเต่าน่ารักมากจ้ะอันนี้เป็นแม่เขาละมั้งเป็นแม่ตัวใหญ่อ่ะ พาปิดแผลอยู่จ้ะ อันนี้ข้างในเขาก็จะเริ่มมี กลิ่นน้อยๆ เดี๋ยวจะเอาไป ฝัง ให้ตามาก่อนแล้วจะเอาไปฝัง ขุดดินฝังจ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามให้ยายด้วยนะคะ เป็นกำลังใจจ้า ปีใหม่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ